สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับเราก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของการพรีวิวก่อนเกมนะครับในศึกคาราบาวคัพนะฮะเป็นเลกที่2ประจำวันพุธที่1กุมภาพันธ์นะครับก็เตะกันในช่วงเช้ามืดอีกแล้วนะครับตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับเรื่องของความพร้อมกันก่อนนะครับก็คือเกี่ยวกับแมนยูเนี่ยก็ต้องมีการเช็คเรื่องของความพร้อมนักเตะหลายคนนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นเกี่ยวกับนักเตะหลายรายนะที่อาจจะมีโอกาสกลับมาลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟอร์ม5นัดหลังของแมนยูเนี่ยนะครับก็มีฟอร์มในทิศทางที่ดีโดยที่ชนะไป3นะครับแล้วก็แพ้1เสมอ1ด้วยกันนะครับนี่คือฟอร์มของแมนยูนะส่วนเรื่องของเกี่ยวกับเอริกเซนนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการ confirm แล้วก็ทางสโมสรเนี่ยได้มีการ confirm ในทิศทางเดียวกันคือทางสโมสรเนี่ยก็มีการ confirm นะครับว่าทางคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยต้องมีการพักยาวจนถึงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อยนะครับจากอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในเกมพบกับเรดดิ้งในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ไม่ผิดคาดนะครับที่เอริกเซนจะได้รับบาดเจ็บรุนแรงขนาดนั้นนะฮะแต่มันสร้างความเสียหายอย่างชัดเจนต่อในพื้นที่แดนกลางของแมนยูเราด้วยนะครับนั่นคือเรื่องที่ยากลำบากนะฮะส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากที่มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของเอริกเซนครับซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยก็บอกว่าแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยทำให้เอริกเซนต้องผิดหวังนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ผิดหวังเช่นเดียวกันเขานั้นเนี่ยเทนฮากไปถึงเอดิคาโลนะครับที่ไปทำแบบนั้นแล้วก็ทำให้เอริกเซนเนี่ยต้องมีเรื่องของความเสียใจความผิดหวังที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทางสโมสรก็ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งคุณเนี่ยก็ต้องยอมรับมันนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ที่สุดก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนั่นแหละนะครับแล้วก็การที่มองหาตัวทดแทนเนี่ยก็ต้องมาดูกันแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับกลุ่มกำลังที่มีอยู่เนี่ยเราก็สามารถหาตัวทดแทนได้นะครับเรามีนักเตะชั้นดีอยู่ในทีมนะครับแล้วก็สามารถเติมเต็มช่องว่างก็ได้เหมือนกันนะฮะนั่นคือสิ่งที่เทนฮากมีการเปิดเผยมานะครับในเรื่องของกรณีของคริสเตียนเอริกเซนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของแนวรุกบางรายนะฮะในรายของจาดอนซานโชแล้วก็อองโตนิมาซิยาวเนี่ยนะครับตามข้อมูลเนี่ยมีการระบุว่า ทั้งคู่เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับอาจมีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือกหรือว่ากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับนั่นคือเรื่องดีไม่มีเอริกเซนแต่อย่างน้อยเนี่ยตัวรุกบางรายก็กลับมาเป็นตัวเลือกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามกันในเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับที่ตอนนี้มีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับแต่นักเตะรายอื่นครับที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเนี่ยก็เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในรายของดอนนี่ในรายของดานโลอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่น่าจะพร้อมอยู่แล้วนะครับนะส่วนฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับอย่าง Nottingham Forest เนี่ยนะครับตามข้อมูลเนี่ยก็คือ Forest เนี่ยนะครับในช่วงฟอร์มการเล่น5เกมนัดหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ไป2นะครับเสมอไป1แล้วก็ชนะไป2ด้วยกันนะครับนะส่วนความพร้อมเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็คือทาง Forest เนี่ยมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับประมาณ 6-7 รายเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเรื่องที่ยากลำบากนะครับแต่ว่าด้วยกลุ่มกำลังที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็สามารถทดแทนกันได้เพราะว่า Forest เนี่ยก็เสริมทัพมาค่อนข้างหนักตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็ในช่วงมกราเนี่ยก็เสริมมาอยู่เพิ่มเติมบางรายอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหนักหนาอะไรนะครับก็อยู่ที่ภาพรวมในเกมในสนามมากกว่าก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับในคลิปถัดไปนะฮะว่าจะมีการจัดทัพอย่างไรกันบ้างซึ่งตอนนี้เรื่องของการจัดทัพเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปนะก็รอติดตามกันนะฮะแล้วก็นักเตะที่น่าจับตามองโดยที่มีการโฟกัสไปนักเตะ2รายนะครับก็คือเฟร็ดแล้วก็ในรายของ Nottingham Forest เนี่ยก็คือสคาป้านะครับเป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งคล้ายๆกันนี่แหละนะครับของทั้ง2ทีมซึ่งเดี๋ยวเราก็มารอดูนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีการจัดการเกี่ยวกับพื้นที่แดนกลางได้ดีแค่ไหนนะครับเฟร็ดเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามีโอกาสลงสนามค่อนข้างสูงแทนที่เอริกเซนนะครับแล้วก็สกาป้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ทำผลงานส่วนตัวได้ดีกับทางต้นสังกัดในช่วงซีซั่นนี้นะครับนะก็มารอติดตามกันนะครับส่วนเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจครับโยงมาที่พวกบรรดาดาวรุ่งครับที่สามารถโดนผลักดันขึ้นมาทดแทนในรายของเอริกเซนได้นะครับในช่วงเอริกเซนเนี่ยได้รับบาดเจ็บแบบระยะยาวแบบนี้ฮะตั้งแต่คนแรกครับที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือคอบบี้ไบนูนะฮะซึ่งคอบบี้ไบนูเนี่ยก็มีการได้รับโอกาสมาอยู่บ้างแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเทนฮากเนี่ยก็ประทับใจเกี่ยวกับเด็กคนนี้นะฮะทั้งที่วัยเพิ่ง17ปีเท่านั้นครับแต่ว่าได้รับโอกาสก่อนพวกบรรดาดาวรุ่งที่โดนผลักดันขึ้นมาร่วมซ้อมก่อนเจ้าตัวอีกนะครับแล้วก็เราก็น่าจะได้เห็นผลงานเบื้องต้นมาแล้วแหละนะครับแต่ก็ยังไม่มากพอเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับดาวรุ่งรายนี้อาจจะมีโอกาสขึ้นมาแทนเอริกเซนก็ได้นะครับในช่วงที่เอริกเซนไม่อยู่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่สามารถโดนดันขึ้นมาร่วมเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้พร้อมใช้งานอยู่พอสมควรนะครับรายที่2เนี่ยเป็น ซีดานอิกบาวนะครับรายนี้ก็อยู่กับทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วนะครับจนในตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับซึ่งทางนักเตะเองเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมมากขึ้นนะครับหรือว่าได้รับโอกาสมากขึ้นก็ได้ในช่วงที่เอริกเซนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะเจ้าตัวก็ยังคงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็อาจจะมีการผลัดลงไปเล่นในชุดทีมสำรองบางครั้งบางคราวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกตัวเต็งที่สามารถทดแทนเอริกเซนได้เหมือนกันนะครับส่วนดาวรุ่งรายที่3ครับที่มองถึงไปก็คือในรายของอิซัคแฮนเซนอารอนนะครับรายนี้ก็ได้รับโอกาสกับแมนยูมาแล้วนะครับอย่างเช่นในเกมกระชับมิตรที่พบกับเรอัลบาติสในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ภาพรวมเจ้าตัวเนี่ยก็มีอนาคตที่สดใสนะฝีเท้าเนี่ยน่าติดตามนะครับเป็นดาวรุ่งที่อยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ FA Youth Cup นะฮะเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็วัยเพียงแค่18 ปีเท่านั้นครับพร้อมๆกับในรายของซีดานอิกบาวนั่นแหละนะครับสำหรับอิซัคเฮนเซนไอรอนนะครับรุ่นๆกันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่น่าติดตามเหมือนกันนะฮะจุดเด่นก็คือเรื่องของเทคนิคความสามารถนะครับเอาตัวรอดได้เก่งนะคล่องนะครับแล้วก็จ่ายบอลแล้วก็มีลูกขยันให้เราได้เห็นกันนะครับส่วนรายที่4จากชุดเยาวชนครับก็คือแดนกรอลนะครับเป็นดาวรุ่งที่โดนดันขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมบ่อยครั้งนะครับแล้วก็ได้ไปร่วมทัวร์กับทางสโมสรในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่สเปนนะครับแต่ว่าโอกาสการลงเล่นก็ยังไม่มากพอแหละเราไม่ค่อยได้เห็นเรื่องของฝีเท้าสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับพวกโคบี้ไบนูอิกบาวหรือว่าในรายของอารอนเนี่ยเขาได้รับโอกาสไปแล้วบางครั้งบางคราวนะครับหรือว่าได้เห็นฟอร์มร่วมเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าแดนกอร์เนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่ข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าเป็นนักเตะที่มีความขยันนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะฮะถึงแม้ว่าจะตัวไม่ใหญ่ก็ตามนะแต่ว่ามีความแข็งแกร่งมีความขยันซึ่งวิ่งได้แบบทั่วสนามนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของรูปแบบการเล่นที่สามารถเติมไปเล่นเกมรุกได้อีกด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือ4ดาวรุ่งที่สามารถขึ้นมาทดแทนคริสเตียนเอริกเซนได้นะครับในยามที่เอริกเซนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอยู่ในช่วงนี้นะครับส่วนในรายของฮันนิบาลเบสบี้เนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับในช่วงที่เอริกเซนได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการยืนยันเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะมีการดึงเมสซี่กลับมาหรืออีกแบบหนึ่งที่เข้าใจง่ายก็คือยกเลิกสัญญาการยืมตัวนั่นเองนะครับแต่ว่ารายงานล่าสุดจากเบอร์มิงแฮมไลฟ์เนี่ยก็มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยไม่มีแผนที่จะเรียกตัวเมสซี่กลับมาจากการยืมตัวก็เป็นการ confirm ที่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่ะนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจนะครับที่เอามาฝากกันนะฮะก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ